สวัสดีค่ะ ขากลับเราก็จะแวะ เที่ยวน้ำตกตาดโตนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นลานจอด รถบัสนะคะ ที่เป็น รถบัสของนักท่องเที่ยว ก็จะมี2แถวนะคะเข้ามา น่าจะเป็น2แถวที่ผ่าน ไม่รู้น้ำตกไปทางไหน เราต้องเดาแล้วแหละ แต่รถเยอะมาก มีกาแฟสดไหมคะ
ไม่มีน้ำแข็งค่ะ ด้านบนมีค่ะ
เราก็มาถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะคะ เห็นป้ายบอกว่าอีก300เมตร ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
นี่ไงสะพาน น่าจะเป็นสะพานข้ามอ่ะ 300 เมตรที่ไกลแท้
ตาดมะค่า
เราไม่ได้ดริฟกาแฟเลยนะคะ ตอนเก็บเต็นท์เพราะว่าฝนมาอีกรอบ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงน้ำตกตาดโตนแล้วนะคะ ข้างหลังนะคะ สวยมากๆ คนก็เยอะนะคะ รู้สึกว่าร้อนขึ้นมาทันที อยากจะไปเล่นน้ำ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มานั่งดูเขาเล่นน้ำกันนะคะ เราคงไม่กล้าลง เพราะว่าเราเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แต่ที่จริงแล้วก็คือเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแล รักษาความปลอดภัยแล้วก็ ดูกับนักท่องเที่ยวตลอดนะคะ ในแต่ละจุดของอุทยาน เป็นน้ำที่ไหลลงไปนะคะ ก็เป็นฝั่งที่น้ำตกนะคะ ก็จะมีคนมาเล่น อากาศเริ่มแดดร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย เหมือน <laughs> อยากจะเล่นน้ำแล้ว แต่ว่าเราคงไม่กล้าที่จะลงเล่น หรือว่าจะลงดี ใช่ เดี๋ยวจะอดเล่นน้ำไม่ได้ เดี๋ยว อดเล่นน้ำไม่ได้ มันรู้สึกอยากจะเล่นน้ำแล้วก็ปี้กระเป๋ามากๆเลยตอนนี้ เราจะพาไปเดินสะพานสลิงนะคะ ย่างไปสักไป ทริปนี้นะคะ เราสองคนนะคะ ก็ขอจบทริปการเดินทางของเราแค่นี้นะคะ เดี๋ยวทริปใหม่นะคะ เราจะพาไปที่ไหน รอติดตามชมกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ